สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Roblox ค่ะ ตอนนี้ล่ะค่ะเราจะมาหนีลาวากันค่ะ คือแล้วแบบนี้คือเราตุยบ่อยมากๆเลย ตุยแย่บ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เออแล้วก็ไปกันเลย นี่ทุกคนคือเวลาเราถึงสีเหลืองปุ๊บเราจะตายปั๊บเลยนะคะ นี่ พอเราสูงสีเหลืองปุ๊บเราตายปั๊บเลย คือแบบมันจะแบบลาวามันจะมาโคตรเร็วเลยทุกคน นี่แล้วก็ไปเลย คือมันจะมีบางช็อตที่เราตุยเร็วมากๆ เออตุย มันจะมีบางช็อตเราตุยแบบเออยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ แล้วก็รีบๆไปเลยกัน แล้วก็จะพยายามรีบเร่งไปให้มันที่สุดนะคะ และแบบเราก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะคะ อ่ะแล้วก็กระโดดไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ชึบ นี่ แล้วเราก็กระโดดไปเลย อ่ะทุกคนแล้วเราก็กระโดดไปสีเหลือง คืออันนี้มันยังไม่ตุยนะคะ แต่ว่าช็อตอื่นมันตุยนะคะ นี่แล้วก็ไปเลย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  คือทุกคนมันอาจจะแบบเครื่องค้างนิดนึงนะ มันจะอาจจะค้างนิดนึงนะ ว้าวว้าวว้าวคุยทุกคนเสียวตกอ่ะ คือแบบมันเล็กมาก เสียวตกอ่ะ ดีกว่าจะ <laughs> ทุกคน ถึงตรงนี้โล่งใจหน่อย อ่ะ แล้วเราก็เออนี่ไปเลย ทุกคนอันนี้ก็แอบเสียวตกเหมือนกัน คือ โอ้โห ใกล้ทางที่เราจะตกแล้วค่ะ คือตรงนี้นะมันจะเป็นสีเหลืองออกส้มๆนี่ไง สีเหลืองสว่างค่ะ คือเราจะตายตรงสีเหลืองสว่างกันนะคะ ด้วยความที่ลาวาจะมา <laughs> ทุกคนลาวาใกล้มาแล้ว เราต้องรีบหนี แต่หนียังไงก็ไม่สำเร็จ อ่ะ ทุกคนลาวาใกล้มาแล้วจ้า นี่ตรงนี้แหละเราจะตุ้ย อ่ะ คือตรงนั้นทุกคนตุยเย่ ตรงนี้เลยค่ะทุกคนแล้วตุยใหม่มากเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ค่ะ แล้วก็พยายามขึ้นไปเลยนะ แล้วเราก็ ชึบชึบ ขึ้นดีๆโลกไม่จำนะคะ เราเป็นคนอะไรเนี่ยพอดีเราเป็นคนสวยนะคะ ถามเองตอบเองเออถามเองตอบเอง ทุกคนเราพูดไม่ชัดอีกแหละ คือเราเป็นคนบ้าที่พูดไม่ชัดนะคะ แล้วก็เอ่อกระโดดไปเลย ชึบ นี่ แล้วเราก็สไลเดอร์ไปเลยมิสเตอร์บู มิสเตอร์บู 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 อ่ะเราก็จะรีบๆไป นี่ทุกคนแล้วเราก็จะไปสไลเดอร์ สไลเดอร์ มิสเตอร์บู ชึบเออตีลังกาไปเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้เราตีลังกาเลยอะอ่ะ แล้วก็กระโดดไปอีกนะคะ นี่ถึงสีเหลืองและ ชึบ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 อะจืบอะจืบนี่ แล้วเราก็ไปอีกนะคะตึ๊บตึ๊บ ไปเรื่อยๆเลยมันแบบไม่มีสิ่งจะพูดแล้วถ้าพรุ่งนี้ว่างเราจะเราลงลงมงต้องลงชั้นนะคะ อี พี เท่าไหร่วะ อี พี เท่าไหร่นะทุกคน อี พี สองเออ อี พี สองหรือไม่ก็ อี พี สามแหละเราจำไม่ได้เออ เออตุยนะคะค่ะแต่พูดไม่ดูตามมาตะเรือเลย นี่แล้วก็ไปเลย อ่ะชึบชึบชึบ แล้วก็กระโดดไปเลยนะคะแล้วเราก็กระโดดไปเลยอ่ะกระโดดไปเลยแล้วก็กระโดดไปเลยคือ คุณอ้าวทุกคนเอ้ยตุยบ่อยมากเลยอ่ะเอ้ย คือนี้ตุยโคตรเร็วเลยค่ะทุกคน อ่ะ ตุยตอนไหนไม่ตุยมาตุยตอนนี้ แล้วเราก็กระโดดไปเลย ฉันอาจจะแหบๆนะคะก็ขออภัยนะคะเพราะว่าไม่ต้องเพราะว่าไม่กินฮอคูนะคะ อ่ะแล้ว วิขึ้นดีๆโลกไม่จำอ่ะเออใช่ขึ้นดีๆโลกไม่จำนะคะแล้วเราก็ขึ้นไปนะคะแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เออขึ้นไปเลย นี่ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วเราก็ไต่บันไดไปเลยนะคะทุกคน นี่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะคะเพราะว่าใกล้สอบโอเน็ตแล้ว นี่ชึบ นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็สไลเดอร์ไปเลยตีลังกาไปเลยนะคะ ชึบแล้วก็ไปเลยถึงชีเหยืองแล้ว นี่ กระโดดไปเลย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 เล่นไม่ค่อยเก่งเลยทุกคนอ้ายตุยบ่อยเลยค่ะจะพูดอุ้ยห้องลับ เดี๋ยวคนไปห้องลับกันไหมเดี๋ยวเล่นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเอ้ยเอาครั้งนี้เอาตุยอ่ะ งั้นเราเล่นครั้งนี้เราจะไปห้องลับกัน ห้องลับกันค่ะไปแบบ เฮ้ย เราไปกันห้องลับ ทุกคนยังแตะไม่ได้สักวิเดียวเลยใกล้จะถึงแล้วอยากไปห้องลับมากทุกคนเราต้องกดปุ่มนี้ก่อนเรามันห้องลับมันจะ เปิดไม่ทันทุกคนอย่างน้อยอ่ะก็แบบแตะหนึ่งวิ <laughs> แตะหนึ่งวิทุกคน มาเราก็จะไปกันเอาทุกคนประตูมันไม่เปิดอ่ะ แต่ว่านั่นเราลืมกด ชึบ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ลองอีกรอบลองอีกรอบ เอาประตูไม่เปิดฉันก็กดปุ่มลงนี้แล้วไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe อ้าวติดตามกด subscribe มันอันเดียวกันบ๊ายบายค่ะ